6 auto win 862,000ถ้วนนะทุกคนนะบาลอน88ฝากมาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยชื่อนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Wild Bounty Showdown นะฮะโอ้โหเกมนี้คือหลายๆคนเคยเห็นเต็ม feed ไปหมดนะฮะคือว่าโบนัสแม่งคือแบบตัวคูณแบบสุดๆอะ เยอะเกินนะฮะทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาทำการปั่นสล็อตด้วยทุน 1,000 บาทเอ้ยทุน 10,000 นี่ทุกคนแต่ผมจะกด auto 10 ทีคือ bet ละพันไปเลย10 ทีได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็เจ๊งการเล่นสล็อตที่ถูกต้องแม่งไม่ต้องไปเล่นทั้งวันหรอกเว้ยถ้าเว็บมันดียังไงก็รวยโอเค ไปพูดพร่ำทำเพลง auto 10 ที Wild Bounty จัดไป หมายแรกจึกจึกจึกโอเคน้ำจิ้มฮะโอ้ติด Y มาอีกคูณ2ไป จึกจึกจึกเฮ้ย scatter เลยอ่ะ มาป่ะโอเคฮะทุกคนโอ้โห หวานเจี๊ยบฮะ หวานเจี๊ยบฮะ โอ้โห bet ละพันเข้า free game อ้าวมันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดครับทุกคน ใครเล่นที่เดิมไม่เคยได้ bonus time นะมันต้องเปลี่ยนที่แล้วแหละจริงๆมันเกี่ยวแล้วเว้ยเปลี่ยนที่แล้วแบบได้โคตรบ่อยอะไรเงี้ย โอ้โหยาวแบบ ยาวไปโน่นเลยคูณ16มา คูณ32ต่อ คูณ64ไหมไม่เอาครับคูณ64ยังไม่มา โอเค 21,000 big win สุดยอดฮะบาลอน88นะทุกคนนะ ที่เก่าไม่ได้มันต้องเปลี่ยนที่ใหม่แล้วโอ้โห ที่นี่เข้าโบนัสบ่อยมากครับแต่จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะคือว่าบางทีเข้าโบนัสไม่ได้เลยก็มีแต่ว่ามันอย่างน้อยมันก็ได้มากกว่าเสียแล้วกันที่ผมเล่นอยู่ กล้าพูดเลยนะบังบอสการันตีทุกคน โอ้โหโอ้โหไหลไหลแบบไหลทิ้งอ่ะทุกคน โอ้โห แค่นี้ก็กำไรแล้วอ่ะเอาจริงนะ ยังเหลืออีกกี่ตาวะเนี่ยอีก8ตานะทุกคนนะ ไปลุ้นกันต่อจึ้งโอ้ติดวายมาจึ้งคูณ2มา โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้เข้าโบนัสออกมาเร็วมากนะทุกคนนะ การเล่นสล็อตที่แท้จริงแม่งไม่ต้องไปนั่งกดทั้งวันนะ bet บาท2บาทก็อย่าหาทำนะทุกคน นี่เว็บดีตรงนี้ฮะมาไหมมาอีกไหม โอ้โหเรียบร้อยฮะหวานเจี๊ยบ กด10ทีเข้า scatter เอ้ยเข้าโบนัส2ตา โอ้โห จัดไปครับเริ่มที่คูณ8เลยนะทุกคนนะ โอ้โหเสียวซ่าจริงๆคาวบอยเฮ้ยฟรีในฟรีไหมเฮ้ยเบรกโอ้โหเกือบไปทุกคนนะเฮ้ยยังลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่อีก2แถว แถว1แถว2มาปะไม่ได้ฮะทิ้งไป เดินทางอย่างรวดเร็ว A มาไหม A ไม่มีลุ้นนะโอ้โห A ไม่มา โอ้โหทุกคน นี่นะ K ไม่มาแถวแรกเสียดาย จึ้งเขาให้ยาวไปโน่นเลย ติด Y มาแถว3ไม่ได้ใช้ครับ จึกจึกจึกไม่ได้ใช้เลย นี่ไง โอเค ยังได้อยู่ ยังดีที่ยังได้อยู่นะฮะ เหลือกี่ตาอีก5ตา โอ้โห scatter มา scatter มา ถ้ามาอีกนี่โคตรโหดเลยนะฮะ สุดๆเบรกโอ้โห10ตา หมุน auto 10ทีเข้าโบนัส3รอบ ทุกคนลองไปพิจารณาดูเองนะว่าที่เล่นอยู่แม่งมันได้อย่างนี้ไหมถ้าไม่ได้แม่งต้องย้ายแล้วแหละ บาลอน88ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยทุกคนทางเลือกใหม่สู่นักเล่น ที่ไหนมันไม่แจกก็ไม่ต้องไปเล่นทุกคนย้ายฮะย้ายให้หมดเลยแม่ ของไม่ดีเราก็ไม่กล้าการันตีเฮ้ยบวกมาแล้วครับ 20,000 28,000 big win ไปแล้ว mega win ไปแล้ว 35,600 โอ้โห ยังไม่จบทุกคน7ตา ฟรีในฟรีมาไหม มาให้เสียวฮะมาให้เสียว ทรงนี้มาให้เสียวเฉยๆ จึ้งเขาให้ ยาวไหมไม่ยาวฮะ ไปกันต่อเลย คิวมา Y แถว3โอ้โหยาวไปหน่อยอุ้ยตัวเพลงด้วย คูณ3 2อุ้ย อุ้ย ทุกคน super mega win เรียบร้อย 121,200 โอ้โหบาลอน88เป็นไง โอ้โหคือแบบตัวเค โอ้โห 19,000 big win อีกแล้วฮะ 25,200 auto 10 ทีนะทุกคนนะ คือถ้าทุนไม่เยอะก็คือทุน100อ่ะ auto bet ละ10ก็ยังดีทุกคนอย่าไปเล่น bet บาท2บาทนะอันนั้นไม่ควรจริงๆเล่นทั้งวันอ่ะเจ๊งฮะยังไงก็เจ๊ง total win โอ้โห total win ไปแล้วฮะ 186,000 ถ้วนเลยทุกคนโอ้โหสุดๆ เอาว่ะมาอีกไหมอ่ะ scatter โอ้โหจานเกินไหมล่ะ แม่งต้องเปลี่ยนแล้วอะเล่นที่เดิมไม่ได้แม่งต้องเปลี่ยนแล้วอะบาลอน88ชื่อนี้โคตรสุด เข้า scatter โคตรบ่อยเลย มันเกี่ยวจริงๆนะทุกคนบางเว็บผมเล่นแบบปั่นไปทั้งวันอะเล่นอยู่งั้นอะปั่นไปสักโอ้โห กดไป1,000 รอบก็น่าจะได้อยู่นะทุกคนนะไม่ได้เลยก็มี แต่ตั้งแต่เปลี่ยนมาบาลอน88นี่แหละสุดจัด โอ้โหตัวแพงว่ะ A ป่ะโอ้โหโอ้โหยังมาอยู่ A โอติด Y มาอีกเต็มแผง768,000เอ้ยอะไร super mega win 830,400 บาทโอ้โหจาน ไม่ได้เข้า bonus time ไหมเนี่ยเอ้ย bonus time นี่ว่ะ แม่นึกว่าได้เพียวๆได้ใน bonus time นะสุดยอดคูณ8มาเปิดเลย โอ้โหคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะทุกคนมันตื้นตันใจจริง โอ้โห A ยาวไปโน่นปิดไว 9,600 total win 862,000ถ้วนนะทุกคนนะบาลอน88ฝากมาให้อ้อมอกอ้อมใจด้วยชื่อนี้สุดจัด เอาไว้ยังไม่หมดเลยทุกคน จึ้งเขาให้ เกือบไป จึ้งเขาให้โอ้โห โอ้โหทุกคน auto 10 ทียังไม่จบเลยนะเนี่ยแม่งเข้าโบนัสกี่รอบแล้ววะ3 4ครั้งที่4แล้วมั้งเนี่ย4 5วะ4มั้ง4แหละ โอ้โห โบนัสออกอย่างบ่อยฮะ เป็นไง โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ จากใจสายปั่น ถึงเวลาแล้วทุกคนเล่นไม่ได้ไม่ต้องย้ายที่แล้วอ่ะ เอาจริง เป็นไงแม่งไหลทิ้งเลย ฟรีในฟรีปะเบรกแหม เบรกดิเบรก เมื่อกี้เห็นไปปลายนะทุกคนนะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ เนี่ยทุกคนแม่งไม่ถ้าไม่ได้มันก็ไม่ได้เลยจริง ยังได้อยู่ติดไว้มาไม่ได้ใช้ฮะ โอ้โหจาน เรียบร้อย total win 4,000 อีก2ตาสุดท้ายทุกคนดูดิ bonus time ออกโคตรบ่อยโอ้โหเรียงเลย รอบนี้มันเรียงเลยว่ะ จึ้งเขาให้ ใครอยากได้แบบนี้นะทุกคนนะมาเลยบารอน88โคตรโหด กด auto 10 ทีแม่งเข้าโบนัสแบบโอ้โห เข้าโบนัสโคตรถี่เลย ไงไม้ที่8ไม้7ไม้6อีก5เหลืออีก5นะทุกคนนะ ตึงเปิดมาแล้วครับ เนี่ยทุกคนถ้าไม่ได้มันก็ไม่ได้เลยนะมันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกรอบนะเว้ยเฮ้ยรอบนี้แม่งเสียวว่ะ เป็น6ตึ้ง โอ้โหไหลด้วย เคไหลอีกจึ๊กเข้าให้ จึ๊กเข้าให้ แม้หมวกคาร์บอยมา big win มาแล้วฮะ 33,600 โอ้โห สุดยอดฮะ แม่งเกมนี้แม่งโคตรดีเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะได้แบบนี้ทุกเว็บนะทุกคนคนที่เล่นเขาจะรู้ไว้ว่าแบบเล่นที่ไหนแม่งมันดีมันไม่ได้ดีเหมือนกันทุกเว็บหรอก จริง โอ้โหมาอีกแล้ว มาปะ เบรกเบรกโอเคทุกคน ไม้สุดท้ายแม่งได้เข้าโบนัสก่อนปิดว่ะ โอ้โหกด auto แม่งเข้าโบนัส6รอบแล้วมั้งเนี่ย6หรือ7แล้วไม่รู้เนี่ยทุกคน โคตรโหด จัดไป สุดท้ายแล้วขอสวยๆเอายาวไปโน่นเลยติดวายมาอีกไม่ได้ใช้ฮะ มีแต่ตัวแพงๆอ่ะ เคโอ้โหอีเคไม่มา จัดมาเปิดเลยเปิดหัวเลยไหลไหม แม่ ทุกคนมันไม่รู้จะพูดอะไรฮะมันตื้นตันไปหมด โอ้โห โอ้จาน ไง A โอ้ A ไม่มา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้ 14,000 อยู่ โอเคทุกคน 14,400 โอ้โห ออโต้10 ที แตกเป็นล้านทุกคน โอ้โห ใครเล่นที่เดิมแล้วแบบมันไม่เคยได้นะ ลองย้ายมาดู บาลอน88 ถ้าไม่ได้แบบนี้นะ ให้ถีบหน้าเลย ลองดูทุกคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย บาลอน88 นะจ๊ะ